สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เอาขนมปังมาให้นกไปค่ะ ไปข้างในกัน ต้องเดินให้ดีนะคะเนี่ยสะพานนี่ลื่น ยืนเรียงแถวเลย ว่าไงว่าไง หนึ่ง ชุ ใช่ โอ้ยมูลนก โอ้ยต้องเดินระวังค่ะทุกคน มูลเขาเต็มเลยอะ ลื่นได้นะคะเนี่ย ต้องเดินย่องย่อง หาตรงที่ อ้าวเป็ดขึ้นมาทำไมบนสะพาน ฮะไอ้เจ้าเป็ดน้อย โอ้โห เต็มแม่น้ำเลยค่ะทุกคน นี่ เป็ดคู่ เยอะมากเลยค่ะ เอาตั้งตรงนี้นะคะทุกคน เอาโทรศัพท์ตั้งตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะให้ขนมปังตรงนี้ ดูค่ะ เยอะมากทุกคน ดูโน้นค่ะ เป็ดมาเต็มเลย ข้างล่างนี้ เป็ดมารอกินแล้วค่ะทุกคน ดูข้างบนนี่ก็ตัวหนึ่ง <laughs> บนสะพานนี่ก็ตัวหนึ่ง มาแล้วนกนางนวลมาแล้วค่ะทุกคน เยอะมากเลย <laughs> ทั้งนกทั้งเป็ดไม่กลัวกันเลยค่ะ เยอะมาก โอ้โห นกตัวโน้นใหญ่มาก นกนางนวล โอ้โห นกเยอะมากเลยทุกคนดูตัวใหญ่นั้น ตัวใหญ่นั้นสงสัยเป็นตัวผู้นะ นกนางนวล โอ้ยเป็ด โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวใหญ่นะเห็นไหมทุกคน โอ้ยเยอะมากเลย ทางนี้กำลังมาค่ะ นี่เจ้าหงส์ เยอะมากเลย ให้เป็ดน้อย หงส์ไม่สนใจเลยค่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้เจ้าหงส์มาแล้ว อด <laughs> หงส์อดค่ะทุกคน โอ้ย เยอะจริง เยอะมากเลย <laughs> เยอะมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องออน บ่าวอีสาน สวัสดีจ้า เอาขนมปังมาให้นก ให้นกให้เป็ด โอ้ยเยอะมากเลย อากาศก็ฝนตกปล่อยๆค่ะ ฝนตก <laughs> ฝนตกเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ <laughs> เหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนหมอก ชมธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวก็ลงแล้วไม่นาน ไม่อยู่นานนะคะ อ้าวหนึ่งสอง หนึ่ง <laughs> แค่เงื้อมือแค่เงื้อมือก็ ไปละหนึ่งสองสาม <laughs> โอ้โห เอาจะเอามั้งเหรอ ฮะอีกา จะเอาเหรออ่ะ เอาไม่ทันนกอีกเออทันอยู่ โอ้ยนกตัวนั้นใหญ่มาก เอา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  ธรรมชาติสวยงามโอ้ยน้องหงส์น้องหงส์ไม่ได้เหรอ เอ้า โอ้ยไปไม่ถึง ไปไม่ถึงเอาเอาเอานกขึ้นหลังหงส์ <laughs> นกขึ้นหลังหงส์ นี่ บินมาเกาะให้ถ่ายตรงนี้ค่ะ โอ้โห ธรรมชาติ <laughs> อยู่ข้างบนได้กิน อยู่ข้างบนได้กินอยู่ข้างล่างไม่ได้กิน โอ้แดดกำลังจะออก สว่างแล้วค่ะทุกคน สว่างแล้ว เป็ดน้อย จับเป็ดไปลาบไหมเยอะ <laughs> เยอะมากเนาะใช่ค่ะเยอะมากน้องออน นี่ค่ะ นี่ก็นกอะไรอะบิน เป็นฝูงเลย เต็มเลยน้ำ ตรงนี้น้ำมันยาวเนาะแม่น้ำยาวตรงนี้ มันก็มีทุกล็อกนะ เต็มไปหมดเลยทุกล็อกเลย เยอะมากๆ เกือบค่อยก็เหยียบขี้นกแล้ว โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. สวัสดีค่ะ